สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรู้รอบข่าวบุญสุดสัปดาห์กับทีมข่าว DMC News Sunday ค่ะ
ค่ะเช้าวันอาทิตย์วันนี้นะคะ เราจะเปิดพื้นที่ข่าวสีขาว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ข่าวสารงานบุญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมด้วยความปลื้มปิติในบุญกันอีกครั้งค่ะ
ค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวบุญใสๆก่อนเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพิธีตักบาตรพระ
ค่ะ
โดยคณะสงฆ์นะคะและคณะกัลยาณมิตรใน 5 จังหวัดอีสานกลางร่วมกับจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ได้พร้อมใจกันจัดพิธีตักบาตรพระ 12,600 รูปค่ะ เนื่องในเทศกาลออกพรรษา เพื่อเป็นการรวมพลังชาวพุทธนะคะ ช่วยเหลือพุทธบุตรใน 323 วัด 4 จังหวัดภาคใต้ค่ะ โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะได้รับความเมตตาจากพระธรรมทิติยานเจ้าคณะภาค 10 เป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากนายสมศักดิ์ขำทวีพรหมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง สำหรับพิธีมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เฉลิมฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป โดยดำริของพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานมูลนิธิธรรมกาย ซึ่งในส่วนของอาหารที่ได้จากการตักบาตรจะนำไปถวายแด่พุทธบุตร 323 วัด ข้าราชการทหารตำรวจ พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และนับเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะที่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดใกล้เคียงให้ความสำคัญในเรื่องของพระพุทธศาสนา ด้วยการเข้าร่วมตักบาตรพระครั้งนี้เป็นจำนวนมาก อันก่อให้เกิดการฟื้นฟูศีลธรรมอันดีงาม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีเพื่อเป็นการปลูกฝังขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธ ที่พึงกระทำให้ตลอดต่อเนื่อง และสืบทอดไปยังเยาวชนต่อไปค่ะ
โอ้มีความสุขมากมีความสุขมากแล้วช่วงที่ได้ทราบข่าว
เป็น 12,600 ไปแล้ว ไม่ครบชุดละบาท อ๋อไปสองซองนะจ๊ะ
ก็ตั้งใจแล้วพี่สาว
อะไรครับ
ก็มาจาก เสลภูมิมาจากเสลภูมิก็ มาเตรียมการ มาจัดข้าวของมา
ขอเชิญน้องๆทหารช่วยดูอาหารตักบาตรด้วยนะครับวันนี้เหล่ามิจฉาชีพ
เตรียมชุดที่จะมาในวันนี้แล้วก็ สวดมนต์ก่อนค่อยมาทีนี้
กำลังเริ่มทำงาน ใช่
พอมาถึงประทับใจมากไม่เคย
หน้าตารู้สึกว่า
เห็นแต่ในภาพหาที่สุดไม่ได้เลยค่ะหาที่สุดไม่ได้แล้วทีนี้จะจำไปตลอดชีวิต
รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะเพราะปกติยังไม่ค่อยมีเวลามาทำบุญค่ะ วันนี้พาครอบครัวมา ทั้งหลานด้วยมาทำบุญกัน รู้สึกตื้นตันใจค่ะ
ทางด้านขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี คณะสงฆ์แล้วก็หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะได้ร่วมมือกันสืบสานอริยประเพณีอันดีงามด้วยการตักบาตรเทโวโรหณะแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ 2,555 รูปในช่วงเทศกาลออกพรรษาที่ผ่านมาค่ะ พระโสพลพุทธิธาดารองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีตักบาตรพระ 2,555 รูปณถิ่นนาคาดินแดนมหัศจรรย์เมืองคำชะโนดวัดสิริสุทโธตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีภายในงานนายขจิตชัยนิคมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขต 4 เป็นผู้แทนกล่าวให้การต้อนรับพุทธศาสนิกชนนายศักดิ์ชัยแตงห่อนายอำเภอบ้านดุงเป็นผู้แทนกล่าวรายงานนายคำมวลขุนวิเศษและกัลยาณมิตรสุการดาดีอันกองเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอาจารย์ประเวศรัตนวงศ์ผู้อำนวยการเขต 3 และอาจารย์กัมปนาทมูลโตเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรมส่วนกัลยาณมิตรณัฐวิกาชัยนิคมเป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตตักบาตรซึ่งภายในงานพุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง สำหรับการจัดกิจกรรมตักบาตรพระในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 ค่ะโดยความร่วมมือกันของทางคณะสงฆ์และองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นในอำเภอบ้านดุงอาทิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 4 จังหวัดอุดรธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอบ้านดุงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 20 อุดรธานีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 3 โรงเรียนบ้านดุงวิทยาการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบ้านดุงสำนักงานกัลยาณมิตรจังหวัดอุดรธานีมูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายวัตถุประสงค์ของการจัดตักบาตรในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสืบสานอริยประเพณีการตักบาตรเทโวโรหณะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและร่วมกันเฉลิมฉลองปีพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมนอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดอุดรธานีอย่างยั่งยืนและได้ร่วมกันอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วอีกด้วยค่ะ
การที่เรามีการ จัด ทำบุญตักบาตร เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง คือข้อที่หนึ่งนั้น การให้ทาน เป็นการเสียสละ ทุนทรัพย์ของตนเอง เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมต่างๆนั้น ให้เกิดความสมบูรณ์ วันนี้ เรามีการให้ทานคือทำบุญตักบาตร เป็นการสละทรัพย์ของตนเองให้เป็นประโยชน์เกื้อกูล ต่อผู้อื่น แล้ว ขณะที่เราให้ เราก็ มีความภาคภูมิใจในวัตถุสิ่งของ ที่เราให้ เราให้แล้วเราก็ยินดีในทานที่เราให้นั้น ก็จะเกิดผลอันยิ่งใหญ่แก่พวกเรา
ข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยของ พระสงฆ์ที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็ ขาดแคลนเพราะว่า พุทธศาสนิกชนที่นั่นน่ะไม่ค่อยกล้าออกไปวัด เพราะว่าได้รับอันตรายออกไปก็หลายคนได้รับอันตรายก็เลย การทำบุญน้อย จึงต้อง เอาข้าวสารอาหารแห้งในส่วนนี้ไปถวายพระสงฆ์ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
การรวมสงฆ์ในวันนี้มีความสำคัญคือเป็นพิธีซึ่งมีเจ้าคณะจังหวัดนะเจ้าคณะอำเภอแล้วก็ พระจากทุกวัดนะซึ่งเป็นการคล้ายๆจะพูดว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพธรรมไปด้วยแล้วเป็นการ แสดงธรรมให้ญาติโยมได้มีความมั่นใจว่าพระภิกษุสงฆ์สามารถรวมพลังรวมกลุ่มกันได้แสดงศักยภาพในทางธรรมเป็นการสืบทอดศาสนาและก็เป็นกำลังใจแก่ญาติโยมผู้ได้พบเห็น
การตักบาตรนะคะก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีของชาวพุทธนะคะก็อยากให้ชาวพุทธทุกคนนะคะช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะก็เป็นการแสดงออกของพุทธศาสนิกชนชาวไทยนะคะที่ ได้มาทำบุญตักบาตรนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เรามา แล้วก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจอะค่ะ
ค่ะจากจังหวัดอุดรธานีเราขยับไปที่จังหวัดหนองคายกันบ้างนะคะพี่น้องพุทธศาสนิกชนในจังหวัดหนองคายค่ะก็ได้พร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีตักบาตรพระ 1,260 รูปเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาค่ะ สมาคมศาสนธรรมนำชีวิตได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดหนองคาย หน่วยงานภาครัฐเอกชนส่วนท้องถิ่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 21 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 คณะเจ้าภาพอุปถัมภ์การจัดงานทุกท่านมูลนิธิธรรมกายและวัดพระธรรมกายได้จัดตักบาตรพระ 1,260 รูปขึ้นณ ลานน้ำพุพญานาคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชพุทธิมุนี รักษาการเจ้าคณะจังหวัด หนองคายเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากนายวิรัต ลิ้มสุวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ซึ่งภายในงานก็ได้ทำพิธีรับมอบข้าวสารอาหารแห้งส่งไปยัง4จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้มีกำลังใจในการอยู่รักษาพระพุทธศาสนาต่อ ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้พุทธศาสนิกชนได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง สำหรับการตักบาตรครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการตักบาตรพระ 2 ล้านรูป 77 จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยดำริของพระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานมูลนิธิธรรมกาย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบสานอริยประเพณีการตักบาตร รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธที่ดีงาม ให้อยู่คู่กับเมืองหนองคายอีกยาวนาน และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในมหาปวารณาเนื่องในเทศกาลออกพรรษาด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นวันมหากุศลนะครับวัน มหาปวารณาวันออกพรรษา มีการทำบุญตักบาตรที่หนองคายนี่ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่นะครับวันนี้ผู้สาธารณชนมากันแน่นขนาดเลยครับสมกับเป็นอริยประเพณีในถิ่นไทยดีริมฝั่งแม่น้ำโขงนะ และประเพณีทุกปีในช่วงวันนี้ที่นี่ก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะครับแต่วันนี้พิเศษกว่าก็คือว่ามีการจัดให้ยิ่งใหญ่แล้วก็น้อมนำข้าวสารอาหารแห้งไปช่วย4จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้พ่อบ้านพ่อเมืองก็มากันเต็มหมดเลยครับวันนี้เลิกดีเดี๋ยวอีกสักครู่พวกเราก็จะไป ทอดพระป่าแล้วก็มีการปิดทองที่ลาน เรียกว่าพุทธอุทยานนะครับ
โอ้ยดีใจหลาย เพราะว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ใส่บาตรคือกัน มื้อนี้นะ เพราะว่าเป็นวันศีลเนาะ แต่ว่าต้องตัดสินใจมาพี่ เพราะว่ามันเดินทางมาเพื่อใส่บาตรโดยตรง ใส่บาตรนี้แล้วแล้วสิไป ตอกเสาเข็มอยู่พุทธอุทยานเนาะ
มื้อนี้มีความปลื้มใจที่ว่าได้มาทำบุญใส่บาตรปลื้มใจมากๆจนว่าสิเว้าอีหยังบ่ออกดีใจหลาย <laughs> มาพร้อมกันคณะรถตู้12 คน ออกจากนี้แล้วก็สิพากันไปปิดทองอยู่วัดพุทธคยาน
ท่านพี่น้องที่ได้มาร่วมในงานในครั้งนี้ทุกคนก็ขอให้มีน้ำใจอันหนึ่งอันเดียวอยู่ใน ของพระศาสนาลาวชาวพุทธเฮาขอฝากไปยังท่านที่ชมอยู่หรือยังบ่ทันได้เข้ามาร่วมในงานนี้ก็ขอโอกาสหน้าถ้ามีหลวงพ่อจะจัดงานก็ขอให้ทุกท่านชาวพุทธทุกคนจงได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน
ค่ะและในวันเดียวกันนั้นนะคะพิธีกรรมภาคบ่ายค่ะคณะกัลยาณมิตรเป็นจำนวนมากค่ะได้ไปร่วมพิธีทอดผ้าป่าถวายที่ดินเพื่อสร้างพุทธอุทยานและในช่วงค่ำมีพิธีจุดประทีปโคมธรรมถวายเป็นพุทธบูชาณพุทธอุทยานนานาชาติอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มต้นด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีซึ่งประธานอัญเชิญผ้าไตรคือนายสมศักดิ์และนางอนงวรรณเทพสุทินโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบเสงี่ยมสง่างามและศักดิ์สิทธิ์จากนั้นเป็นพิธีถวายที่ดินและถวายผ้าป่าเป็นพุทธบูชาเพื่อสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์สำหรับประธานนำกล่าวคำถวายที่ดินได้แก่นายสมศักดิ์และนางอนงวรรณเทพสุทิน ส่วนผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า คือศาสตราจารย์ดร.สุกัญญาสุดบรรทัด ผู้แทนนำกล่าวคำถวายไทยธรรม คือกัลยาณมิตรมันธนาพงษนันท์และกัลยาณมิตรอนัญญาเอมาสุดา ในส่วนของผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต คือกัลยาณมิตรรัชนีอิสระไพบูลย์และกัลยาณมิตรวันเพ็ญเทพามาศพร้อมกันนี้นายสมศักดิ์และนางอนงวรรณเทพสุทิน พร้อมคณะได้น้อมถวายผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์พร้อมทั้งรับแผ่นทองจากคณะสงฆ์เพื่อปิดแผ่นทองดวงแก้ว สำหรับมูลนิธิพุทธอุทยานนานาชาติได้ทำการจดทะเบียนตั้งเป็นมูลนิธิเมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2548 โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นประธานมูลนิธิตั้งอยู่เลขที่ 65/13 ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย บนพื้นที่เกือบ 300 ไร่ เลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงและถนนทางหลวงแผ่นดิน สายหนองคายบึงกาฬ ในเขตอำเภอโพนพิสัย ติดกับห้วยน้ำเปกิ่งอำเภอรัตนวาปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธทั่วโลก และเป็นหนึ่งเดียวในโลก เป็นศูนย์กลางการศึกษาค้นคว้าเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นสถานที่ประชุมอบรม และฟังธรรมของพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรม และการประกอบกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนา วัฒนธรรมประเพณี ทั้งของประชาชนชาวไทย และในระดับนานาชาติ เป็นพุทธบูชาและพุทธานุสรณียสถานสืบสานตำนานบั้งไฟพญานาค ให้ชาวโลกได้รับรู้ความจริง นับว่าเป็นแผ่นดินที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง และเป็นผืนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ส่วนภาคค่ำเป็นพิธีปิดแผ่นทองเสาเข็มต้นแรกและโปรยรัตนชาติ เพื่อสร้างปทุมรัฐธรรมเจดีย์น้อมถวายเป็นพุทธบูชา โดยได้รับเกียรติจากนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีปิดแผ่นทองเสาเข็มและโปรยรัตนชาติ หลังจากนั้นนายสมศักดิ์และนางอนงวรรณเทพสุทิน เป็นประธานในการนำกล่าวคำถวายประทีปเป็นพุทธบูชา เมื่อส่งมอบประทีปเพื่อทำการจุดต่อประทีปไปยังประธานในพิธีแล้ว เปลวแห่งแสงสว่างไสวก็ถูกจุดขึ้น เหมือนคลื่นทะเลเทียนที่ส่งต่อความสว่างไสวไปทีละดวง จนเต็มพื้นที่ และได้กลบความมืดมิดในยามราตรีเลือนหายไปจนหมดสิ้น เมื่อโคมธรรมล่องลอยขึ้นสู่ฟากฟ้า เป็นสายสวยงามประดุจดวงดาวที่ส่องแสงอยู่กลางใจของทุกท่านค่ะ
เป็นบุญมากที่ได้มาร่วมพิธีนะก็หวังว่าสถานที่นี้จะเป็นที่ที่สำคัญที่หนึ่งของพุทธศาสนา แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของศาสนาพุทธแห่งโลกอีกที่หนึ่งเพราะว่า เป็นสิ่งที่ว่าบุญกรรมมาอย่างไรเคยสร้างสมมาอย่างไรก็ มันก็จะต้องมาเกิดขึ้นในยุคของบังเอิญยุคของธรรมกายและยุคของหลวงพ่อ งั้นก็วันนี้ถือว่าทุกคนที่มาที่นี่โชคดีแล้วก็ได้บุญครับ
เป็นความตั้งใจที่อยากจะได้มีส่วนร่วมในการจรรโลงพระพุทธศาสนา เมื่อคิดอย่างนี้แล้วเนี่ยได้เห็นที่ดินที่เหมาะ แล้วก็เป็น เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้สามารถได้ขยายความหรือได้แปลความหมายที่พญานาคเนี่ย รับเสด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะมีการพ่นบั้งไฟออกมาตรงนี้เนี่ยซึ่ง คิดว่าเป็นดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็เลยได้รวบรวมไว้เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วเนี่ย เมื่อถึงวันนี้แล้วก็เป็นความปลาบปลื้มยินดีอย่างยิ่งหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยได้มีเมตตากับพวกเราชาวพุทธเนี่ยได้ มีดำริให้มีการสร้าง ปทุมรัฐธรรมเจดีย์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยถือว่าได้สมดังความตั้งใจดีใจมากนะครับแล้วก็คิดว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็ต้องช่วยกัน ทำยังไงให้ก่อสร้างได้เรียบร้อยภายในเร็ววัน
ในวันนี้นะคะก็รู้สึกปลาบปลื้มในบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ท่านสมศักดิ์ได้ริเริ่มและคิดไว้ตั้งนานแล้ว ในส่วนตัวแล้วเนี่ยในฐานะที่เป็น ผู้ตามและก็ทั้งครอบครัวเนี่ยก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งที่ผืนดินผืนนี้ค่ะจะบรรลุตามเจตนารมณ์ของท่านสมศักดิ์เทพสุทิน และก็โดยความร่วมมือจากมูลนิธิ ของทางวัดธรรมกายโดยบุญบารมีของหลวงพ่อที่จะสานต่อสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยให้สำเร็จ และถ้าหากว่าถามว่าทำไมต้องเป็นผืนดินผืนนี้ ความคิดดั้งเดิมนั่นก็คือท่านสมศักดิ์ได้คิดว่า ผืนแผ่นดินที่มีเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้น นั่นคือเกิดบั้งไฟพญานาค มีณที่นี้ที่เดียวในประเทศไทย จึงอยากคิดว่าเราในฐานะคนไทยเนี่ยค่ะ ก็อยากให้ประเทศไทยนี่เจริญรุ่งเรือง มีความเคลื่อนไหวในเรื่องทางพุทธศาสนา และก็ประกอบกับจะได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในด้านธรรมะของประชาชนคนไทยและคนต่างชาติ จึงได้คิดว่าพุทธอุทยานนานาชาติเนี่ยค่ะจะสำเร็จลุล่วงตามเจตนารมณ์
มาต่อกันที่กิจกรรมของคณะสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะ ได้จัดพิธีปวารณาและขอขมาพระมหาเถระในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเทศกาลออกพรรษาที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาและบำเพ็ญสมณธรรมในช่วงเข้าพรรษาตลอดระยะเวลา 3 เดือน ในวันออกพรรษาพระภิกษุสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาได้ร่วมกันทำพิธีปวารณาเนื่องในวันออกพรรษา โดยพระอาจารย์กล้าธรรมโชติสิโปได้ให้โอวาทและกล่าวถึงการอยู่จำพรรษาร่วมกันเป็นหมู่คณะตลอดพรรษาที่ผ่านมาที่มีการอยู่อย่างเพศบรรพชิต ซึ่งวันนี้ทุกท่านสามารถได้กล่าวแนะนำซึ่งกันและกันได้เพราะช่วงเวลาที่อยู่ร่วมกันอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกัน ให้วันนี้เป็นวันที่สามารถแนะนำกันได้ตามพุทธบัญญัติ พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าแก่คณะพระภิกษุสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาค่ะ และในวันต่อมาหลังจากสิ้นสุดโครงการบวชพระรุ่นเข้าพรรษาประจำปี 2555 แล้ว พระธรรมทายาทจากศูนย์อบรมธุดงคสถานล้านนา ได้ทำพิธีขอขมาและอำลาพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง โดยพระอาจารย์อภิชาติอภิชาโต ได้นำธรรมทายาทนั่งสมาธิระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกัน ตลอดช่วงระยะเวลาเข้าพรรษา 3 เดือนในเพศสมณะ ที่ได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าที่สุดในช่วงชีวิตของลูกผู้ชาย ได้สั่งสมบุญทุกๆบุญเป็นหมู่คณะร่วมกัน จากนั้นพระธรรมทายาทได้กล่าวคำขอขมา ต่อพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ซึ่งอาจจะได้กระทำด้วยความตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ดี ในช่วงระยะเวลาของการอบรม เป็นความบริสุทธิ์ที่สุดของชีวิตในเพศสมณะที่จะเกิดขึ้นแต่บุญล้วนๆ จากนั้นเป็นการรับประกาศนียบัตรในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษาประจำปี 2555 ซึ่งพระอาจารย์ได้ให้โอวาทแก่ธรรมทายาททุกท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง และในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน คณะสงฆ์จากธุดงคสถานล้านนาได้ไปขอขมาพระมหาเถระชั้นปกครองของจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในช่วงเทศกาลออกพรรษา เป็นการทำพิธีปวารณาอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นพิธีที่ดีงามของคณะสงฆ์ที่ปฏิบัติสืบต่อเนื่องกันมาโดยตลอด จากนั้นคณะสงฆ์ธุดงคสถานล้านนาได้ไปถวายดอกไม้และไทยธรรมแด่พระเทพปริยัติรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องในช่วงออกพรรษาอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงดอกไม้นั้นก็มีหลากสีหลายพันนะคะแล้วก็เชื่อว่าแต่ละคนนั้นก็คงจะชื่นชอบดอกไม้ที่แตกต่างกันไปแต่ในปัจจุบันค่ะมีดอกไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของผู้คนเป็นอย่างมากนั่นก็คือดอกดาวเรืองซึ่งพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโยนะคะท่านเมตตาตั้งชื่อให้ใหม่ว่าดอกดาวรวยค่ะขณะนี้ก็ได้มีการเร่งปลูกเพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับการโปรยต้อนรับคณะพระธุดงค์ในต้นปีหน้านะคะวันนี้คุณกุมินตราไทยานันท์ค่ะจะพาเราทุกคนนะคะไปติดตามรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันกับคณะยอดกัลยาณมิตรที่จังหวัดนครราชสีมาที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นกล้าดอกดาวโรยกว่า 65 ไร่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม DMC News ทุกท่านค่ะขณะนี้ดิฉันได้มาลงพื้นที่ร่วมกับคณะพระภิกษุสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรชาวจังหวัดนครราชสีมาค่ะในการปลูกดอกดาวรวยเพื่อสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์เส้นทางสายทองคำที่กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะคะ
ท่ามกลางพื้นที่อันกว้างใหญ่บนพื้นที่ 65 ไร่ ณ ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ของดร.สุภชัยศรีสุภอักษร ผู้ที่มีมโนปณิธานที่จะสร้างบุญใหญ่กับพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี โดยสละที่ดินของตนเองจำนวน 65 ไร่ในการปลูกดอกดาวรวย เพื่อใช้ในการสนับสนุนงานพระศาสนา สร้างถนนที่ประหนึ่งปูลาดด้วยทองคำ ดังเช่นท่านชฎิลเศรษฐี เพื่อนำมาร่วมต้อนรับคณะพระธุดงค์ในต้นปีหน้านี้ โดยพิธีกรรมในครั้งนี้ได้เริ่มขึ้นในภาคเย็น พระสุนันท์ปัญญานันโท หัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา นำคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม และพิธีมอบต้นกล้าดาวรวยให้แก่ท่านประธานเพื่อนำไปปลูกลงดิน ท่ามกลางเสียงบทสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี
ที่เกิดแรงบันดาลใจตั้งความปรารถนาในการที่จะปลูกดาวรวยเนี่ยนะครับ แล้วที่เรากะประมาณการไว้ทั้งหมดนะครับ มันมี 450 ด้วยกันนะฮะประมาณสัก200 กว่าไร่ นะครับ ตอนนี้เราใช้ดูข้างหลังเนี่ยเป็นสปริงเกอร์ การรดเป็นฝอย รดทั้งใบทั้งหมดนี่ป้องกันเชื้อโรค นะครับ และทำให้เกิดความชุ่มชื้น และเราสามารถที่จะเร่งได้ การวันนั้นผมไม่เชื่อเลยว่าการปลูกดาวรวยเนี่ยนะฮะเหมือนเลี้ยงลูกเลย ตอนเพาะขึ้นมาเนี่ย จะให้โตสม่ำเสมอโตอะไรต้องอนุบาลกันขนาดนั้น นะอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่
และต่อจากนี้ไปนะคะ เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการปลูกดอกดาวเรืองกันนะคะ พี่คะอยากจะให้ช่วยอธิบายถึงการดูแลรักษาต้นกล้าเนี่ยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะนี่คือต้นกล้านะคะที่สมบูรณ์นี่คือต้นกล้าที่สมบูรณ์หลังจากต้นกล้าตัวนี้มีอายุประมาณ15วันนะคะเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์คือมีใบเลี้ยงนี่คือลักษณะของใบเลี้ยงนะคะนี่คือใบจริงค่ะจะมีใบจริงประมาณ3คู่ค่ะลักษณะปลูกก็คือจะกบดินถึงใบเลี้ยงคู่ตัวนี้นะคะอยู่ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราลงแปลงไปได้14วันเราจะมีการเด็ดยอดเราจะดูสังเกตดูที่ว่าเรามีใบจริงครบ4คู่เราจะเด็ดคู่ที่4ออกค่ะลักษณะการเด็ดยอดนะคะก็จะมีการวิธีการทำอย่างนี้ค่ะเอามือแล้วก็หักตัวนี้ลงมานะคะนี่คือวิธีการเด็ดยอดค่ะ
เพื่ออะไรอะคะ
เพื่อให้ต้นมีต้นที่สมบูรณ์แข็งแรงการแตกกิ่งก้านสาขาการเพิ่มจำนวนดอกด้วยค่ะ เป็นตัวอย่างการปลูกนะคะปลูกในแปลงนะคะเราก็จะขุดหลุม ตัวนี้คือลักษณะหลุมที่ขุดไว้นะคะเราก็จะใช้ปุ๋ยสูตร16 16 3ตัวนะคะรองก้นหลุมค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเอาต้นดาวเรืองนะคะ เอาดิน คลุกกับเม็ดปุ๋ยนะคะแล้วเราก็จะปลูกดาวเรืองลงไปค่ะแล้วเราก็จะกบ ลักษณะการกบดินก็จะกบไปอย่างนี้ค่ะ ให้ถึงใบเลี้ยงนะคะกดดินลงไปค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
และเทคนิคการปลูกดอกดาวรวยให้ได้บุญเต็มที่มีดังนี้ค่ะ 1. เปิดบทสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีให้ต้นกล้าดาวรวยทุกวัน 2. ก่อนรดน้ำให้นั่งสมาธิ กลั่นใจให้ใสๆ นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ และนำน้ำที่จะรดมาอธิษฐานจิตก่อนเสมอ 3. ห้ามสัตว์ทุกชนิดกระโดดข้ามต้นกล้าดาวรวย 4. ให้ทำใจใสๆทุกวัน เพื่อเตรียมตัวที่จะนำดอกดาวรวยที่ปลูกด้วยหัวใจ ไปโปรยต้อนรับพระผู้มีบุญที่เดินธุดงค์ในเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ด้วยตัวเองให้ได้ทุกวัน จึงอยากจะขอเชิญชวนให้สาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน เข้าร่วมกิจกรรมโปรยดอกดาวรวยธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางมหาปูชนียาจารย์ปีที่ 2 เส้นทางสายทองคำ ตั้งแต่วันพุธที่ 2 ถึงวันอาทิตย์ที่ 27 มกราคม รวม 26 วัน ระยะทางกว่า 456 กิโลเมตร
ค่ะและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการปลูกดอกดาวรวยในวันนี้นะคะ วันนี้ดิฉันและทีมงานทุกคนเอาบุญมาฝากทุกท่านค่ะ พเดชทานาทีถ่ายภาพคุณมินตราทยานันท์รายงานค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนกำลังเฝ้าติดตามอย่างใจจดใจจ่อนะคะดูแลการเจริญเติบโตของต้นกล้าดอกดาวรวยด้วยจิตใจที่ชุ่มและก็อิ่มในบุญตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการดูแลต้นไม้แต่ว่าก็สะท้อนเข้ามาถึงความใสสว่างในดวงใจด้วยหลายๆท่านก็วัดการเจริญเติบโตเป็นวันละเซนวันละเซนซึ่งพอมามองที่ดวงใจเนี่ยค่ะก็ใสขึ้นใสขึ้นตลอดเลยก็รอดูว่าในช่วงของการโปรยดอกดาวรวยในช่วงประมาณต้นเดือนมกราคมนี้ก็คิดว่าหลายๆท่านก็คงจะปลื้มปิติกันเป็นที่สุดเลยค่ะทั่วประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขณะปลูกนี่ก็ยังมีความสุขนะคะ
ค่ะ
ถ้าถึงวันที่โปรยเนี่ยจะปลื้มขนาดไหน
ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาของ DMC News Sunday แล้วล่ะค่ะคุณนงนุชประเสริฐวชิรกุลและดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News Sunday ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อนขอบคุณและอนุโมทนาบุญสำหรับการติดตามรับชมในเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ